มงคลของทางวัด
สวัสดีครับ พบกับพงษ์ JO2 Official นะครับวันนี้ก็มา
นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
สงกรานต์ใน ตัวเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้วันเป็นวันที่ สิบสี่
ดูแล้วนะเกิดความศรัทธาอยากจะได้ไว้สักการะบูชาก็สอบถามเจ้าหน้าที่
นะครับ อันนี้คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ วัดคู่บ้านคู่เมืองของสกลนครนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับเชิญชวนทุกท่านทุกคนได้เลยครับ
นี่ วัดพระธาตุเชิงชุม
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ล่าสุด
วรวิหารนะครับ
ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับเป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัวพิมพ์นิยมนะครับพร้อมกับรุ่น มหาเศรษฐีนะครับ
ครับ
ท่านสามารถบูชากันได้หนึ่งเหรียญหนึ่งองค์สามร้อยบาทถ้าเป็นชุดก็หนึ่งพันบาทนะครับนอกจากนั้นก็มีพระบูชา
แล้วก็ตอนนี้ก็ มีการลด ส่งน้ำพระนะครับ
นะครับต่างๆนะตั้งแต่หน้าตักสี่นิ้วห้านิ้ว
พระจำลองแต่ละ
เจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบสามนิ้วนะครับให้ท่านได้
วันแล้วก็ นี่ครับ
บูชากันนะครับพี่น้องครับเลือกกันได้เลยไม่เช่าไม่บูชาก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใครเกิดวันไหนก็ ดูเอาแล้วก็เป็น
ถ้าท่านได้ดูได้เห็นนะการดูได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาของท่าน
พระธาตุ พนมนะครับเป็นพระธาตุพนม
ถ้าดูแล้วเกิดศรัทธาอยากจะได้ไว้สักการะบูชาก็สอบถามเจ้าหน้าที่
จำลองพระธาตุเชิงชุมจำลองนะครับ
ออกมาด้านนอกนะครับออกมาด้านนอกเราก็มีหลายหน่วยบริการบุญที่รองรับท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อที่ดินถวายวัด
ตรงนี้นะครับ พระธาตุพนมนะครับนี่คือองค์พระธาตุพนมจำลอง
ถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะครับแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะจะได้ถวายกระเบื้องมุงหลังคาจะได้มีที่ยืนที่อยู่ที่อาศัยที่หลบแดดหลบฝนกันนะครับพี่น้องครับ
ที่ไปเมื่อวานนี้ครับ มีพระธาตุพนมนะครับ
เชิญได้เลยครับแผ่นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
จำลอง
มาเขียนชื่อลงบนแผ่นกระเบื้องได้ นะครับฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นทาน
มีพระธาตุเชิงชุมที่เรามาเนี่ยครับตรงนี้นะครับนี่จำลอง
ฝากดวงจิตดวงวิญญาณไว้ในอ้อมอกพระพุทธศาสนาครับเราชาวพุทธ ลูกพระธาตุหลานพระธาตุนะครับเข้าวัดเข้าวาแล้วมีชื่อไม่ได้ปรากฏมียศไม่ได้ประกาศนะครับ
พระธาตุประสิทธิ์นะครับ
เทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พระแม่ธรณีนาคีนาคา
พระธาตุลำปางหลวง
พระยานาคทั้งสี่ตระกูลโดยเฉพาะพระยาสุวรรณนาคราช
ต่อไปนี้ก็เป็น พระประจำวันนะครับ
ผู้ปกปักรักษาวัดพระธาตุเชิงชุมนะรักษาพระพุทธบาท
นี่
รอยเท้าของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์
วันอังคารนะครับ
จะได้อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านนะครับพระจตุโลกบาลทั้งสี่มอบหมายให้ท้าวกุเวรราชและท้าวเวสสุวรรณ
วันนี้เล่นสงกรานต์กันข้างใน
นะครับ
จังหวัดสกลนครนะครับ
มอบหมายท้าวกุเวรราชและท้าวเวสสุวรรณนะครับลงมารอฟังโฆษกประกาศชื่อท่านอยู่นะ
ว่าไงคุณลุงนภา คุณลุงนภาเป็นไงวันนี้
มีความสุขค่ะ
ครับ ว่าเข้าวัดเข้าวาแล้วจะได้ยิน
มีความสุขมีสนุกนะ
มีความสุขในวันสงกรานต์กันทุกๆคนนะคะ
โฆษกประกาศชื่อท่านหรือไม่
ครับ
ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
อุตรัญจะพิสารราชากุเวโรปัสสาสติ
มีความสุขทำไมนั่ง
นั่งทำนั่ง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 สมาธิค่ะ
ยักขานังอธิปติมหาราชา
มาแล้วครับ
ยะสสิโส
อันนี้เขา
ปุตตาปิตัสสะภะโว
รดน้ำผ้าเรียบร้อยนะ
ใช่รดน้ำ
อินทนามามหพลาอิทธิ
กระเบื้องแล้วค่ะ
รดน้ำเรียบร้อย
วันโตทุติวันโตวันนะวันโต
นะครับ
ยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสิมิติงวนัง
มีวันพุธกลางคืนนะครับมีทุก
ขออัญเชิญ
ปางนะครับ ปางสมาธิ
ท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าท้าวกุเวรราชหรือท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นท้าวมหาราช
วันศุกร์นะครับ นี่นาคปกนะครับวันเสาร์ นี่พระแก้วมรกตด้วยครับ
เป็นผู้มียศมียักษ์ทั้งหลายเป็นบริวาร
นี่มีองค์พระแก้วมรกตด้วยนะครับพระพุทธชินราช
สูงขึ้นข้าเจ้าขาวเสด็จลีลาลงมานุโมทนาบุของทุกท่านที่ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดพระธาตุเชิงชุมในวันนี้
นี่ มีพระพุทธชินราชนะครับ มีองค์พระพุทธชินราชนะครับ
มีโฆษกได้ประกาศชื่อไปแล้วและจะได้ประกาศชื่อต่อไปนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญกับนายวิชัย
พระมหาไมมุนีครับ
ก่อนบัตรนะครับนางสาวธัญรัตน์
นี่
ก่อนบัตรนะครับบุตรชายที่ปูก่อนบัตรนะครับนางละไมก่อนบัตรพร้อมครอบครัวนะครับจากชีวิตโคกระบือ
พระไพลีพินาศ นะครับ อยู่ที่วัดเชิงชุมนะครับ
จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับสาธุบุญในไหทองไหลมา
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ หลวงพ่อดำนะครับ พระพุทธสุโขทัยนะครับ
ได้เลยนะครับ
อันนี้พระพุทธเชียงแสน
นะ
พระพุทธโสธร
ได้เลยนะครับนะครับ
หลวงพ่ออินแปลงนะครับเนี่ย
เดี๋ยวชื่อหลวงพ่อหนึ่งพระบ้านะ เดี๋ยวชื่อหลวงพ่อหนึ่งห้านะครับ
อันนี้สังฆจายนะครับ
เป็นผู้บริจาคของท่านนะครับที่สามารถเขียนชื่อได้เลยนะครับที่ที่จะคุณค่าพระพุทธคุณแห่งองค์พระธาตุเป็นเวลาสามวันสามคืน
พระอุปคุต เถระนะครับ นี่อาจารย์ เมืองสกลนครนะปู่ปู่มั่นนะครับภูริพุทโธแล้วก็หลวงปู่ฟั่น
นะครับ คุณซื้อเพียงกล่องหนึ่งร้อยบาทก็ได้ลอตเตอรี่นะครับ
อาจารย์โลนะครับ
เรียกให้เขียนได้เลยได้
หลวงปู่สุภานะครับ
ถวายน้ำหนึ่งครับสาม หนึ่งร้อยบาทครับ
โอเคนะครับนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มาที่วัดก็ให้ ได้บุญด้วยกันนะครับเอาบุญไปฝากด้วยกันครับ ก็ขอให้มีความสุขในวันเทศกาลสงกรานต์นะครับ ในวันขึ้นปีใหม่ไทย ให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง แล้วก็
น้องที่ร่วมรับ
มีเงินมีทองใช้นะครับ
นะครับ
ทุกๆท่านนะครับ
ในช่วงที่นะครับที่เราก็
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ
นะครับ
ลาไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับให้ดูบรรยากาศ
อธิษฐานจิตที่ส่วนกุศลนี้ให้ไพศาลส่วนใจร่วมใจรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลของท่านทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่าน
วัดพระธาตุเชิงชุมไปนี่ครับ นี่
ได้กุศลผลนี้เดินนะที่ส่วนกุศลไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันนะครับพี่น้องครับเชิญได้เลยครับเช่นเดียวกันนะครับมาเขียนชื่อบนแผ่นกระเบื้องก็
ให้ดูองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ สวยงามนะครับ
อุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันนะครับ
นี่มี
เชิญชวนพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับอยู่ห่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับใกล้จะ
มาทำบุญกันเยอะมากนะครับ เทศกาลสงกรานต์
สิ้นสุดกันแล้ววันนี้ถึงวันที่สิบสี่แล้วนะครับ วันที่สิบสี่แล้วเหลือสิบห้ากับสิบหกอีกสองวันเท่านั้น นะครับ
โอเคนะครับคงจบบรรยากาศในวันสงกรานต์ในวัดพระธาตุเชิงชุม
เหลืออีกสองวันเท่านั้นนะท่านที่ยังไม่ได้มาลดได้สงน้ำ นะครับ
ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับนะครับก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาให้ท่านได้ลดได้สงนะครับอวยพรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามให้พงษ์ เจ โอ ทู Official ด้วยนะครับ
นะเชิญได้เลยนะครับมีหลายเกจิหลายอา
สวัสดีครับ